3 2คำนับครับ ครับเปิดกลวยครับ
เฉลิมพระชนสมเด็จเจ้านฤบดี รัชกาลที่ 10 วงจักรีผ่านฟ้า 65 เวียนจบปีทรงพระราชสมภพนา ขอวโรกาส พระทรงล่าน้อมเกล้าถวายชัย ขอพระยศใสส่องเพียงวชิรา อลงกรณ์พระบุญญาโลกสอง ขอพระชนเปี่ยมหรรษาสืบสันตะติวงเทิน ขอพระเกียรติเกิกก้องพระเดชแกล้วกำลาภภัย ลูกไทยหลานไทยล้วนอุ่นอก มีพระองค์ทรงป้องปกประเทศชาติ ทศพิธราชธรรมทะย่อมยกมาเป็นฉัตรแก้วนา พระปีชาสามารถหลากล้วนบริบาล ถวายใจภักดีเจ้าจอมจักรี ถวายกายป้องภูมิปราบเสี้ยน ถวายงานสร้างสิ่งดีเฉลิมราช ถวายสัตว์บ่ผิดเพี้ยนจากถ้อยถวายชัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพุทธเจ้า ดร.เอกนันท์สมบัติสกุลกิจ อธิการบดีมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ